สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ แบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้ามีกี่ประเภท 1. แบตเตอรี่ชนิดตะกั่วกรด ข้อมูลน่ารู้นะคะ มีราคาไม่แพง มีความปลอดภัย สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ค่อนข้างสูง ข้อจำกัด มีอายุการใช้งานสั้น และมีประสิทธิภาพลดลงเมื่อใช้ในสภาวะอุณหภูมิต่ำ ไม่เหมาะกับการนำมาใช้เป็นพลังงานหลักของรถยนต์ไฟฟ้า 2. แบตเตอรี่ชนิดนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ ข้อมูลน่ารู้นะคะ มีอายุการใช้งานที่นานกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมหรือแบต ตะกั่วกรด ข้อจำกัดนะคะ ราคาในการผลิตค่อนข้างสูง เนื่องจากใช้วัสดุโลหะจำพวกไทเทเนียมในการผลิต 3. แบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียม ข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมนะคะ สามารถนำมาอัดไฟซ้ำได้ ส่วนใหญ่จะนำมาใช้กับโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ไฟฟ้าถ่านแบบก้อน ข้อจำกัดของแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียม มีปัญหาเรื่อง Memory Effect ทำให้ต้องใช้พลังงานให้หมดก่อนจึงจะสามารถชาร์จได้ 4. แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออน ข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ เป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่นิยมที่สุดในปัจจุบัน ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์หรือไฟฟ้า EV และใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ กล้องดิจิตอล หรือคอมพิวเตอร์ เป็นตัวเก็บประจุไฟฟ้าได้มาก มีอายุการใช้งานได้นาน มีการชาร์จไฟอย่างรวดเร็ว ข้อจำกัดนะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่าแบตเตอรี่ชนิดอื่น 5. แบตเตอรี่ชนิดตัวเก็บประจุไฟฟ้า ข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับ ชนิดตัวเก็บประจุไฟฟ้านะคะ เป็นตัวเก็บประจุไฟฟ้า มีประสิทธิภาพการเก็บไฟฟ้าสูงกว่าแบตเตอรี่อิเล็กโทรไลต์แบบหลอมเหลวทั่วไป ทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน ข้อจำกัด การผลิตค่อนข้างซับซ้อนสูง ส่งผลให้ราคาสูงตามไปด้วย 6. แบตเตอรี่ชนิด Solid State ข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ Solid State นะคะ เป็นแบตเตอรี่ที่ให้ความจุและประสิทธิภาพได้ดีกว่าแบตเตอรี่ทุกชนิด สูงกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 10 เท่า ข้อจำกัดนะคะ การผลิตแบตเตอรี่ Solid State มีต้นทุนสูงกว่าการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนถึง 8 เท่าค่ะ 7. แบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออน หรือที่เรียกภาษาทั่วไปเรียกว่าแบตเกลือ สามารถชาร์จไฟเกือบเต็ม 100% ได้ภายในเวลาเพียง 20 นาที ทนต่อสภาพอุณหภูมิสูงและหนาวจัด ข้อจำกัดนะคะ ทำให้รถที่ใช้แบตชนิดนี้วิ่งได้แค่ระยะสั้นค่ะ เพราะต้องใช้พลังงานเยอะกว่ารถ EV ที่ใช้แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออน มีน้ำหนักแบตมีน้ำหนักมากกว่าแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนค่ะ แบตเตอรี่ที่ใช้ในอุตสาหกรรม ปัจจุบันไฟมีอยู่หลายชนิดนะคะ แต่แบตเตอรี่ที่กำลังครองตลาดของไฟฟ้ารถยนต์คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ราคาของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเฉลี่ยจะอยู่ราวๆ 30-57% ของราคารถทั้งคัน แต่ทั้งนี้ด้วยการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง นวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากขึ้น ซึ่งมีโอกาสส่งผลให้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ราคาถูกลง หรืออาจจะมีทางเลือกในอนาคตเพิ่มเติม เช่น อาจมีแบตเทียบหรือแบตเตอรี่มือสอง ข้อดีของการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะ สามารถเติมไฟฟ้าถูกกว่าการเติมน้ำมัน คุ้มทุนกว่าการใช้รถยนต์สันดาป ลดการสร้างมลพิษสู่ชั้นบรรยากาศ ใช้งานรถยนต์ได้หลายวัตถุประสงค์ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงน้อยกว่า ข้อจำกัด แบตเตอรี่มีราคาสูง จุดชาร์จยังมีจำกัด การชาร์จไฟ AC ใช้เวลานาน ระยะทางที่ถูกจำกัดด้วยความจุของแบต จำนวนอู่ซ่อมที่ยังมีน้อย เหมาะกับคนที่มีพื้นที่จอดรถในบ้าน มูลค่ารถเมื่อขายต่ออาจจะลดลงมากกว่ารถสันดาปในระดับเดียวกัน สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ